ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นำประเด็นปัญหาของพี่วุฒิศักดิ์ โง่นทานะครับศิษย์พี่ผมเอง มาพูดคุยกับท่านผู้ชม แล้วก็หาความรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งพี่วุฒิศักดิ์เนี่ยได้ฝากประเด็นคำถามเอาไว้เพื่อเป็นการ พูดคุยกันและก็หาวิธีการที่เหมาะสมในประเด็นดังต่อไปนี้ครับก็คือ ในการ ทอดผ้าบังสุกุลในงานศพทั่วไปเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งก็คือการทอดผ้าบังสุกุลโดยเฉพาะภาคกลางเนี่ย มักนิยมบางทีละชุดทีละชุดอาจจะเป็น6ท่านบ้าง10ท่านบ้างก็ว่าไปตามจำนวนผ้าที่ทางเจ้าภาพจัดไว้ และก็นิมนต์พระสงฆ์ชักบังสุกุลเป็นชุดเป็นชุด ประเด็นที่สองก็คือพี่น้องภาคอีสานรวมทั้งภาคเหนือด้วย นิยมวางผ้าบังสุกุลทั้งหมด50 ผืน30 ผืนหรือ100 ผืนก็แล้วแต่จะวางทีเดียวทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็จัดเป็นชุดเป็นชุดตามจำนวนพระ นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปชักบังสุกุลทีเดียว จากสองประเด็นเนี่ย ก็มาสู่คำถามที่ว่า อย่างไรเหมาะสม ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือ นิมนต์ขอโทษวางผ้าเป็นชุดนิมนต์พระสงฆ์เป็นชุดทีละชุดทีละชุดทีละชุดว่ากันไปตามลำดับจนกว่าผ้าจะหมด ส่วนประเด็นที่สองก็คือวางให้หมดเลย จะมีกี่ผืนก็แล้วแต่วางทีเดียวให้หมดแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็จัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นชักบังสุกุลทีเดียวเลยอย่างไหนเหมาะสม ในประเด็นนี้เรียนถามกับแฟนรายการและท่านผู้ชมว่าในพื้นที่ของท่านปฏิบัติอย่างไร สำหรับผมครับ ขออนุญาตนำท่านผู้ชมพูดคุยทั้งสองประเด็นนี้อย่างนี้ ประเด็นที่หนึ่งถ้าทอดทีละชุดนิมนต์พระสงฆ์ไปชักผ้าบังสุกุลทีละชุดทีละชุดเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกสภาพดู ถ้าเกิดว่าผ้าบังสุกุล50 ผืน หรือ100 ผืนเนี่ยท่านผู้ชม เชิญทีละชุดชักทีละชุด กว่าจะ นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปชักเสร็จลงมา ทอดอีกหนึ่งชุด นิมนต์พระสงฆ์อีกขึ้นไปชักอีกท่านผู้ชมครับ ท่านคิดว่าน่าจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะเสร็จ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการทอดผ้าบังสุกุลเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรและที่สำคัญ การทอดผ้าบังสุกุลมีการอ่านรายชื่อด้วย ในประเด็นที่หนึ่ง ผมมองว่าใช้เวลา มากครับท่านผู้ชม ไหนจะอ่านรายชื่อไหนจะนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไป ลงมาแล้วอ่านรายชื่อชุดที่สองนิมนต์พระสงฆ์ชุดที่สองขึ้นไปอีกครับท่านผู้ชม ยิ่งระยะห่างจาก ที่พระสงฆ์นั่ง กับที่ทอดผ้าบนเมรุ ห่างกันเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลามากเท่านั้นไปตามลำดับ คราวนี้ประเด็นที่สองก็คือถ้าทอดทีเดียว แล้วจัดเป็นชุดเป็นชุดตามจำนวนพระ เช่น6รูป8รูป แล้วนิมนต์พระสงฆ์ชักบังสุกุลทีเดียว ยกเว้นประธาน ซึ่งเหมือนกันทุกภาคสำหรับประธานนะครับ ท่านผู้ชม คิดเห็นเป็นประการใดควรจะยึดประเด็นที่1หรือประเด็นที่2ครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมที่ปฏิบัติอยู่ล่ะครับปฏิบัติอย่างไร นิมนต์ขอโทษทอดผ้าบังสุกุลชุดที่1นิมนต์พระสงฆ์ชุดที่1ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่2นิมนต์พระสงฆ์ชุดที่2อย่างนี้หรือเปล่า หรือว่า ทอดทีเดียวจัดเป็นชุดและนิมนต์พระสงฆ์ทีเดียวนะครับ สำหรับ ข้อคิดเห็นของผมและก็วิธีการปฏิบัติของผมโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เท่าที่ปฏิบัติมานะครับ จะปฏิบัติตามประเด็นที่2ครับท่านผู้ชมก็คือ มีกี่ชุดก็แล้วแต่ อ่านรายชื่อตั้งแต่หนึ่งจนสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเชิญเจ้าหน้าที่ จัดเป็น6ชุด หรือ10ชุดข้อนี้เราตกลงกับเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนเริ่มพิธีว่าหลังจากทอดผ้าบังสุกุลแล้ว ให้จัดเป็น6ชุดนะครับ เป็น8ชุดนะครับ แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปชักบังสุกุลทีเดียวอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ใช้เวลาไม่มากครับ ใช้เวลาไม่มากซึ่งผมก็ปฏิบัติตามวิธีนี้ คราวนี้มาถึงคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่า สำหรับเทคนิคการอ่านรายชื่อท่านผู้มีเกียรติที่จะเชิญออกมาทอดผ้าบังสุกุลนี่ก็มีความสำคัญนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีผลต่อเวลาทั้งสิ้น ถ้าเป็นผมจะใช้เทคนิคอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ในนามครอบครัวของผู้วายชน ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ ออกมารับผ้าบังสุกุลจากเจ้าภาพ ทอดลงบนภูสายโยงแล้ว เรียนเชิญที่รับรองเดิมครับ 1. นาย 2. นาย 3. นาย หรือว่าจะไม่ขานลำดับก็ได้ครับท่านผู้ชม อ่านไปเลยครับขอเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ นาย นาง นายว่าไปตามลำดับเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า อย่าใช้วิธีนี้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะทำให้เสียเวลาเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็คือ ใช้คำพูดว่าลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญ ผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ ลำดับที่1ขอเรียนเชิญ ลำดับที่2ขอเรียนเชิญ ลำดับที่3ขอเรียนเชิญอย่างนี้เป็นต้นครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าเป็นการอ่านซ้ำและเสียเวลามาก และจะใช้เวลามากครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเทคนิคเหล่านี้ที่นำมาบอกกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้พิจารณาดูว่าท่านใช้วิธีใดนะครับทั้งนี้บางทีมันก็แล้วแต่พื้นที่เขานิยม หรือบางทีก็แล้วแต่มัคคนายกคนนั้นพิธีกรท่านนั้นเขาถนัดอย่างไรนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทอดครั้งเดียวและจัดเป็นชุด ข้อที่2ก็คือเวลาอ่านรายชื่อของผู้มีเกียรติที่จะมาทอดผ้าบังสุกุลเนี่ย ใช้คำว่าขอเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้อ่าน 1 2 3หรือจะอ่านรายชื่อเลยก็ได้จะทำให้เวลานั้นประหยัดขึ้นกระชับขึ้นนะครับซึ่งการประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับและท่านผู้ชมล่ะครับใช้เทคนิคไหน <laughs> ในการ เรียก หรือว่าเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติมาทอดผ้านะครับมาบอกกล่าวกันนะครับเพื่อที่จะให้แฟนรายการท่านอื่นได้รับทราบว่าในพื้นที่ของท่านปฏิบัติอย่างไรนะครับผมเองก็ทราบเฉพาะในภาคเหนือของผมนะครับในภาคอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยไปท่านผู้ชม เคยปฏิบัติอย่างไรก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับวันนี้ ท่านผู้ชมได้รับคำตอบแล้วนะครับ รวมทั้งพี่วุฒิศักดิ์ ง่นทาด้วยนะครับ ว่าหลักและวิธีการทอดผ้าบังสุกุลที่เหมาะสมนั้นควรปฏิบัติอย่างไร ฝากประเด็นนี้ไปพิจารณานะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ